ใครที่กำลังมองหารถอีโคคาร์ราคาประหยัดผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพัน บาทนะคะพี่ๆ มีฟรีดาวน์ผ่อนได้ทุกอาชีพ มีจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน ใครที่กำลังมองหารถอีโคคาร์มีทั้งแฮชแบ็กมีทั้งซีดาน วันนี้มีมาให้ชมมากกว่า สามสิบ คันแน่นอน ใครที่กำลังหาอยู่นะคะพี่ๆ ดูให้จบคลิป สวัสดีค่ะ พี่ๆ พบกับน้ำฝนเพชรยนต์ที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัทเพชรยนต์ที่เปิดทำการมาแล้วมากกว่า ยี่สิบห้า ปี มีรถให้เลือกชมมากกว่า สี่ร้อย คัน วันนี้น้ำฝนพาพี่ๆ มาบุกกันที่รถอีโคคาร์รถเก๋งเล็กนะคะพี่ๆ อยู่โซน B มีรถอีโคคาร์ให้เลือกชมมากกว่า ยี่สิบ คัน สามสิบ คันแน่นอน ฟรีดาวน์ผ่อนได้ทุกอาชีพไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรพ่อค้าแม่ค้าพนักงานสายออฟฟิศหรือว่าจะเป็นข้าราชการผ่อนได้ทุกอาชีพ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ด้วย มีสิบสถาบันการเงินรองรับมาที่นี่ครบจบที่เดียวแน่นอน วันนี้น้ำฝนจะพาไปชมทีละคันเป็นรถอีโคคาร์เก๋งขนาดเล็ก ราคาประหยัดผ่อนสบาย ฟรีดาวน์ด้วยค่ะพี่ๆ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ มาค่ะ เดี๋ยววันนี้น้ำฝนจะพาพี่ไปชมแต่ละคันกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คันนี้ดีกว่า คันนี้จะเป็นตัว Honda Jazz หนึ่งจุด ห้า วี รถปี สองพันสิบเก้า ไมล์แค่หนึ่งแสน ไมล์ ไมล์ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลค่ะพี่ ปี สองพันสิบเก้า มาในราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นประมาณ หกพัน กว่าบาทพี่ๆ หกพันห้าร้อย เป็นตัว หนึ่งจุด ห้า วี สีดำ นี่ กระจังหน้าทรงสปอร์ตมีโครเมียม คันนี้มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะพี่ๆ คู่หน้า สีดำสวยๆ เดี๋ยวเราไปดูภายในกัน ภายในมาโทนดำแบบนี้ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ได้จอแบบนี้ไปนี่ ภายในสีดำ สภาพยังใหม่ๆนะคะพี่ เบาะพับปรับด้วยมือ นี่ คันนี้แจ๊ส Honda Jazz สีดำ ทะเบียน ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดสามห้า ผ่อนประมาณ หกพัน กว่าบาทคันนี้ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า เดี๋ยวเราไปต่อคันที่สอง คันนี้ก็เป็นแจ๊สเหมือนกันสีดำ ป้ายทะเบียน แปดหนึ่งหกเจ็ด คันนี้จะเป็นตัว Honda Jazz หนึ่งจุด ห้า เอส นะคะ เมื่อกี้ หนึ่งจุด ห้า วี คันนี้จะอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ผ่อนประมาณ ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทค่ะพี่คันนี้ ปี สองพันสิบเก้า ไมล์อยู่ที่ แปดหมื่น โลเท่านั้นเอง นี่คันนี้ไมล์จะอยู่ที่ แปดหมื่น โล ผ่อนถูกกว่าคันเมื่อกี้ด้วย ประมาณคันนี้จะประมาณ ห้าพัน กว่าบาท เริ่มต้นที่ ห้าพัน บาท แต่ว่าคันนี้ไม่มีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้นะคะ ถ้าเป็นตัว S แต่ถ้าเป็นตัว V จะมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัว เราไปชมด้านในกันดีกว่า ด้านในมีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนี่ แต่เบาะจะเป็นเบาะผ้า เกียร์ออโต้ เบาะพับปรับด้วยมือแบบนี้เลย สีดำสวยๆ สภาพใหม่กริบเลยค่ะพี่ๆสองคันนี้ อันนี้จะเป็นตัว S คันนี้จะเป็นตัว V อันนี้ผ่อนประมาณ หกพัน กว่า อันนี้ ห้าพัน กว่า เดี๋ยวเรามาชมคันที่สามดีกว่า คันเอาสีขาวบ้างพี่ๆ ป้ายทะเบียน สามเจ็ดเก้าสาม เป็นตัวยาริส หนึ่งจุดสอง สปอร์ต มาในราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท มีไมล์แค่ ห้าหมื่นสี่พัน โลเท่านั้น ปี สองพันยี่สิบสอง มาพร้อมกับกระจังหน้าดำสีเปียโนแบล็กนี้ ไฟหน้า ตัวโคมไฟหน้าไม่มีแตกไม่มีร้าวแน่นอนค่ะพี่ๆ สันกระโปรงคมกริบเลย จุดเชื่อมต่อของตัวรถแนบชิดสนิทกัน มาพร้อมกับล้ออัลลอยทูโทนปัดเงา อันนี้ล้อประมาณ สิบห้า ค่ะพี่ๆ ประมาณ สิบห้า เนาะ กระจกพับข้าง พับปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวในตัว เรามาดูภายในกัน ภายในเป็นเบาะ เบาะหนัง เบาะหนังตัดกับผ้า นี่สวยๆ ไมล์แค่ ห้าหมื่นสี่พัน โลเอง ถือว่าเฉลี่ยต่อปีใช้งานไม่เยอะมาก นี่ เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันดีกว่า คันต่อไปจะเป็นตัว ตัวยาริส เอทีฟ หนึ่งจุดสอง เอส คันนี้จะเป็นสีเทาดำ ไมล์อยู่ราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท อันนี้ผ่อนประมาณ ห้าพัน ห้าพันหก ค่ะพี่ๆ ประมาณ ห้าพันหก ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งพัน โล มีสเกิร์ตมาให้ด้วย กระจังหน้า รุ่นนี้มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะคะพี่ สีเทาดำแบบนี้ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าเป็นตัวยาริส เอทีฟ กระจกเดิมๆจากโตโยต้านี่ภายใน ภายในเดิน เดินได้ด้วยสีแดง เบาะสีสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน จอทัชสกรีน นี่ ภายใน สีเทาดำใครที่กำลังมองหาอยู่ผ่อนประมาณ ห้าพัน กว่าบาท ห้าพันหกร้อย เดี๋ยวเราไปต่อที่รุ่นต่อไปดีกว่าค่ะพี่ๆทะเบียนคันนี้จะเป็นสาม สามห้าเก้าสี่เดี๋ยวเราไป ชม ตัว Vios ดีกว่า ต่อไปเป็น Vios หนึ่งจุดห้า มิดป้ายทะเบียน สี่หนึ่งศูนย์หนึ่ง ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท อันนี้ก็ผ่อนประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะคะพี่ๆ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า สีเทาสวยๆแบบนี้ ไมล์แค่ เก้าหมื่นสี่พัน โล นี่ตัว Vios ผ่อนเงินเดือน เงินเดือน หมื่นห้าพัน สามารถผ่อนได้คนเดียวไม่ต้องกู้ร่วม ตัว Vios จุดเชื่อมต่อต่างๆ ฝากระโปรงสันกระโปรงต่างๆ คมกริบค่ะพี่ๆ ไม่มีบุบไม่มียิ้มแน่นอน กระจกเดิมๆจากโตโยต้า กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวนี่ภายในจะเป็นสี ออกสีแบบ rose gold หรือเปล่าคะพี่ๆประมาณนี้ หรือว่าออกทองทองนิดๆ เบาะพับปรับด้วยมือพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนี่ตัวมิดหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ตัว Vios หนึ่งจุดห้า มิด คันต่อไปทะเบียน เจ็ดเก้าหก เป็นตัว Corolla Altis สีขาวใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะพี่ๆ คันนี้มาในราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ไมล์อยู่ที่ ไมล์คันนี้จะเยอะหน่อย จะอยู่ประมาณที่ สองแสน ปี สองพันสิบเจ็ด สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ไมล์ประมาณ สองแสน กว่าโล ผ่อนประมาณ ห้าพัน กว่าบาทค่ะพี่ๆคันนี้ตัว Altis ตกแต่งด้วยโครเมียมทะเบียน เจ็ดเก้าหก สีขาวสำหรับใครที่ไม่ซีเรียสเรื่องไมล์นะคะพี่ๆ ปี สองพันสิบ รถปี สองพันสิบเจ็ด ผ่อนประมาณ ห้าพัน กว่าบาท แล้วเรามาดูภายในกันดีกว่า ถึงไมล์จะ เยอะหน่อย ตกแต่งด้วยโครเมียม นี่ภายใน ภายในยังใหม่ๆเลยค่ะพี่ๆ เบาะจะเป็นเบาะผ้า นี่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน จอ จอได้เป็นจอแบบ จอทัชสกรีนนะคะพี่ๆ คันนี้ สภาพยังใหม่ๆสำหรับตัว Corolla Cross แล้วให้ดูภาย เดี๋ยวให้ดูข้างหลังด้วย ข้างหลังก็ยังใหม่ๆค่ะพี่ๆ เงินเดือน หมื่นห้าพัน ได้เป็นเจ้าของ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ คันนี้ดีกว่า คันนี้จะเป็นตัวยาริส หนึ่งจุดสอง สปอร์ต ทะเบียน สามศูนย์แปดสี่ สีดำ กระจังหน้าทรงสปอร์ตสวยๆแบบนี้เลย คันนี้จะเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ เจ็ดหมื่นสี่พัน โลเท่านั้น เดี๋ยวเราไปชมภายในกันดีกว่า ภายในเป็นสีดำแบบนี้ ไมล์ เจ็ดหมื่นสี่พัน โล เป็นเบาะหนัง ได้จอทัชสกรีน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันไป คันนี้สี่แสนประมาณผ่อนประมาณ หกพัน กว่าบาทค่ะพี่ๆ ต่อไปเราไปดูตัวยาริส เอทีฟ ดีกว่า ยาริส เอทีฟ สีเทา คันนี้จะเป็นยาริส เอทีฟ สีเทา สปอร์ต พรีเมียม สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ หกพัน กว่าบาทค่ะพี่ๆ เป็นรถปี สองพันยี่สิบ ไมล์แค่ หกหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นสำหรับ โตโยต้า ยาริส เอทีฟ นี่กระจังหน้าเป็นสีดำ เปียโนแบล็ก มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ ตัวสันกระโปรงฝากระโปรงคมกริบค่ะพี่ๆ ไม่มีบุบแน่นอน ตัวโป่งซุ้มล้อซ้ายขวาไม่มีบุบ จุดเชื่อมต่อของตัวรถไม่มีอาค่ะ มาพร้อมกับกระจกพับข้างแบบไฟฟ้า พับปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวตัว เอ้า ขออภัยคันนี้เปิดไม่ได้ แต่ว่าภายในจะใหม่ๆ มีเป็นเบาะหนัง เป็นเบาะหนังให้ ไหนคะ พี่ๆสนใจคันไหนสามารถทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ คันนี้ก็สองคันนี้สีดำเป็นตัวยาริสสปอร์ตเหมือนกัน อันนี้ อันนี้ไมล์คันนี้ไมล์จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พัน โล ส่วนคันนี้ไมล์จะอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน โล ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ประมาณ หกพัน เกือบ เจ็ดพัน นะคะ คันนี้ คันนี้จะเป็นรถแฮชแบ็ก ห้า ประตู ส่วนคันนี้จะเป็นตัวซีดานนะคะพี่ๆ ไปดูภายในกันดีกว่า ภายในยังสภาพใหม่ๆ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน จอทัชสกรีน เบาะหุ้มด้วยหนังตัดกับผ้านะคะพี่ๆ เบาะพับปรับด้วยมือ อันนี้จะเป็นใครที่กำลังมองหา จะมีตัวซีดานกับตัวแฮชแบ็กเป็นตัวสปอร์ตเหมือนกันนะคะพี่ สปอร์ตทั้งคู่ แต่ว่าจะเป็นห้าประตูกับตัวซีดาน อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อ เดี๋ยวเราไปต่อคันสุดท้ายดีกว่า คันนี้ดีกว่า คันนี้จะเป็นยาริส หนึ่งจุดสอง สปอร์ตเหมือนกัน แต่คันนี้จะเป็นสีขาว มีสัญลักษณ์ หกสิบ ปีของโตโยต้ามาให้ด้วย เป็นทะเบียน เก้าสี่สองห้า ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์แค่ สี่หมื่นสามพัน โล ปี สองพันยี่สิบ ค่ะพี่ๆ นี่ไฟแบบนี้เลย กระจังหน้าแบบสีเปียโนแบล็ก ตัวสันเหลี่ยมคม นี่ไม่มีบุบ จุดเชื่อมต่อของตัวรถต่างๆ กระจกพับปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวในตัวจะเป็นสีดำ ตัดกับสีขาว ที่จับเป็นสีขาว เดี๋ยวเราดูภายใน นี่ ภายในได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันจอทัชสกรีน ตัดกับเบาะหนังเดินด้ายสีน้ำเงินแบบนี้ เบาะพับปรับด้วยมือนะคะพี่ๆ นี่ มีใครสนใจคันไหนนะคะ พี่ๆสามารถทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้ ตัวนี้จะเป็นตัวนิสสันเดี๋ยวให้ดูอีกคันหนึ่งก็ได้คันสุดท้าย อันนี้จะเป็นตัวอเมร่านิสสันอเมร่าหนึ่งจุดสอง e Sport Tech อันนี้แค่สองแสนห้าห้าพันเก้า ห้าพันเก้าร้อยบาทเท่านั้น เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ไมล์แค่ หกหมื่นห้าพัน โลสำหรับตัวนิสสันนี่ สองแสนห้าหมื่นประมาณผ่อนประมาณ ห้าพันนะคะพี่ๆคันนี้ ภายในแบบนี้เลยได้แบบนี้เลย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แต่ว่าจอจะได้เป็นแบบนี้จอเดิมๆจาก นิสสันนี่เบาะจะเป็นเบาะผ้าเดินด้ายสีแดง ใครที่สนใจคันไหนนะคะพี่ทักมาสอบถามเพิ่มเติม ใครที่สนใจนะคะ สามารถทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ เดี๋ยวน้ำฝนจะทิ้งเบอร์ทิ้งไลน์ไว้ให้ข้างล่าง รับประกันที่นี่มีตรวจสภาพรถให้ถึง สองร้อยสิบห้า จุดจากจากบริษัทชิคมาตรฐานเยอรมัน มีใบประเมินออกให้ มีใบเซอร์ออกให้ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกอไม้กับสีแน่นอน มาที่นี่ครบจบที่เดียวมีรถให้เลือกชมมากกว่า สี่ร้อย คัน สำหรับวันนี้ใครที่ชื่นชอบนะคะพี่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปอัปเดตเข้ามาใหม่ๆสำหรับวันนี้น้ำฝนลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ